ไปค่ะวันนี้เราไปเที่ยวเมืองลับแลไปเที่ยวสวนทุเรียนกัน มาถึงตรงปากทางเข้าสวนก็เปลี่ยนรถนะคะ เพราะว่าต้องเป็นรถแบบนี้เข้าไป เพราะทางมันแคบมาก นี่ค่ะทางเข้าถึงแล้วนะคะ เขาก็กำลังทำการซื้อขายทุเรียนกันหน้าสวนเลยนะคะ หน้าสวนตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลละ หกสิบ บาทนะคะสำหรับหมอนทอง ซึ่งตรงนี้นะคะเขาเพิ่งตัดลงมาจากดอยใหม่ๆเลยนะคะ คือตัดแล้วก็มาซื้อขายกันได้เลย อันนี้ต้องเอาไปบ่มทิ้งไว้อีกประมาณ ห้า วันเนาะ และซื้อแค่เพียง สองสาม ลูกนะคะ เขาก็คิดราคากิโลกรัมละ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ แม่น้องมิ้วเขาได้เตรียมทุเรียนไว้ให้เราได้รับประทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ จุดแรก จุดนี้เขาก็จะให้เรามานั่งชิมกินทุเรียนกันก่อนนะคะ อ่า นี่ค่ะ เพียบเลย เขาบอกว่าเวลาทานทุเรียนนะคะ มันจะร้อนใช่ไหม ถ้าเวลาเราทานเยอะๆ ก็ดับด้วยพวกมังคุดเงาะอย่างเงี้ยค่ะ เป็นศาสตร์แพทย์ไทยนะคะ อันนี้ก็หลงลับแลนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าจะฟินขนาดไหน
อร่อย
อร่อยหวานมันฟินมากๆเลยค่ะ เขาบอก
อ่ะกิน ทุเรียนกวน เขาไม่ใส่น้ำตาลนะ
ทานทุเรียนกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเดินชมสวนย่อยกันนะคะ ไปพลางๆ พื้นค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ พื้นที่เนี่ย โอ้โห เป็นเนินเขานะคะ เป็นภูเขาเลยก็ว่าได้นะคะ พื้นที่สิบกว่าไร่ก็คือภูเขาทั้งลูกเลยนะคะ นี่ต้นทุเรียนต้นที่หนึ่ง กว่าจะได้ทานทุเรียนหนึ่งลูกเนี่ยค่ะมันยากลำบากมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะดูแลกว่าจะโตมาเท่านี้ และในการเก็บเกี่ยวแล้วก็ในการขนอีก ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจอแม่ค้าขายทุเรียนก็อย่าไปต่อราคาเขาเลยนะคะ เขาน่าสงสารค่ะ เพราะกว่าจะได้แต่ละลูกยากเหลือเกิน และสวนของที่นี่รู้สึกว่าจะเน้นธรรมชาติเลยนะคะ เพราะลำต้นก็สูงอยู่พอสมควรแล้วก็อยู่ในป่าค่ะ อยู่ที่ตำบลแม่พูนเนาะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกแม่พูนเนาะ เวลามาก็คือเลยตลาดกลางผลไม้มาอีกอะค่ะ เลยมาอีกเนาะ แล้วก็จะถึงที่นี่ นี่นะคะ ล็อตที่สองค่ะ เขาเอามาให้เลือกอีกแล้วนะคะ
สามกิโล
เพิ่งตัดมาสดๆเลยนะคะ
ลองตัดให้เล่นตัว
คือไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่สด คือสดจริงๆ แต่ว่าเราต้องเอาไปบ่มอีกหลายวันนะคะ กว่าจะสุก แล้วก็ถึงเวลาคณะทัวร์แม่ๆจากพิษณุโลกนะคะ
คณะทัวร์
ได้เวลากลับกันแล้วนะคะ นี่ค่ะคือเส้นทางที่เราจะต้องกลับไป ไปชมภาพบรรยากาศกันได้เลย
แม่โดนต้นไม้ตีหัวไปแล้ว
จะสังเกตว่าจะต้องบีบแตรรถอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าทางมันเส้นเล็กและแคบมาก ดังนั้นต้องส่งสัญญาณเข้าไปเนาะ เผื่อรถสวนมา
รถหน้าเชิดเลยค่ะครับ
ออกมาจากสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนถ่ายรถนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ตลาดกลางผลไม้ที่หัวดง ที่นี่ก็จะมีผลไม้นะคะ ก็ทุเรียนเป็นหลักเนาะ ให้เลือกซื้อกันได้อย่างจุใจ แต่พอดีเราซื้อมาจากที่สวนแล้วเนาะ เราก็มาซื้อแค่พวกอ่าลองกองกับเงาะนะคะ
เงาะนี่ขายจะได้จ้า โลสามห้า
กินเลยค่ะ เงาะบ้านเฮาค่ะ
เงาะบ้านเฮามีปะ เงาะบ้านเราอร่อยไหม จ้า
จบทริปลับแลแล้วนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ